สวัสดีครับ ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อนาคหลังหลวงพ่อพจน์ วัดศรีโลหะราชบำรุง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี มีพุทธคุณทางด้านคงกระพัน แคล้วคลาดและเมตตามหานิยม เหรียญที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม หลังเหรียญเป็นยันต์ห้าแถว มีพุทธคุณทางด้านเมตตาและแคล้วคลาด